มีคนโทรเข้ามา สายก็เลยตัดไป อุ้ย ตัวนี้ก็กำลังสิดก ตัวนี้บ่สูง บ่แม่นกำลังสิดก <laughs> มันกำลังปีนี้กำลังออก ปีที่แล้วบ่ออกเด้อจ้า ต้นน้อย เบิ่งแต่เพิ่นเฮ็ดงามงาม เป็นตานั่งตาเซาพู้นป่าดอกไม้ นี่ สถานีรถรางก็มาจอดอยู่นี่พอดี การคมนาคมก็ดี ไปทางนี้ก็ร้านค้าหนึ่ง ทางพี้ก็ร้านค้าหนึ่ง ทางพี้ก็ร้านค้าหนึ่ง นั่นเรือนเจ้าของ เทิงเทิงเทิงอันนั้นร้านค้า โอ้ย ร้านค้าก็ปิดสี่ทุ่ม เปิดแปดโมงเช้า โอ้ เจ็ดโมงครึ่ง ปิดสี่ทุ่มพู้นเห็นบ่ โอ้ย เก็บก่อนเด้อพี่น้อง มันสิค่ำ มันสิค่ำ มื้อนี้ผู้ใหญ่บ้านอยู่สวนผู้เดียว เดี๋ยวเพิ่นสิมากินข้าว มื้อนี้ไป ไปร้านอินเดียมา ไปได้ อ่า อันนั้นหู หูงัว หนังงัว แล้วก็กระเพาะควาย กระเพาะงัวนั่นแหล้ว บ่แม่นกระเพาะควายดอกว่า เอามา มาต้มไว้ หมดหลายอยู่มื้อนี้ไปส่งเงินไปเมืองไทย ไปธนาคารมาก็เลยแวะร้านไทย โอ้ ร้าน ร้านอินเดีย ส่งเงินไปเมืองไทยพู้นละ ส่งไปสามพันยูโรบ่หลายดอก เฮ็ดงานสองอาทิตย์สามพันยูโรพอดีเลย จ้า อืม แค่นี้ล่ะเนาะพี่น้อง โอ้ย คือดกคักแท้ ปีนี้ล่ะสิ สิ โอ้ย สิดองแซ่บๆกินผู้เดียวมึง มึงเด้อมึง แดดก็ดีดี อะ โอ้ย แม่นฉันเป็นหยังล่ะ บ่แม่นฉันเป็นบ้าล่ะบ่มาเว้าผู้เดียวนี่แหม